สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ในคลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่19มิถุนายน5สูตรด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ17มิถุนายน บนออก209ล่าง12สูตรที่ให้ไว้เข้ามา2สูตรนะครับเด่นบนล่างเข้าเลข9 2ตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรองนะครับ12ตรงๆ เด่นบนล่างนะครับเข้าเลข9เลข9มาหลักหน่วยบน2ตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้12เข้าตรงๆนะครับเข้ามาเป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว เด่นล่างไม่เข้านะครับมาแค่ชุดรอง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมสูตรนะครับ ของวันที่19มิถุนายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เด่นบนนะครับเป็นสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามา13งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง 19 มิถุนายนเด่นบน เลข3เลข7เลข8เด่นล่าง เด่นล่างสูตรใหม่นะครับเข้ามา10งวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นล่างนะครับได้เลข3เลข4เลข5เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว4งวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ก็ใช้ผลงวดล่าสุดนะครับเป็นตัวตั้ง หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้13ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลข3นำ3บวกเลขคงที่ เด่นบนล่างเลข3เลข7เลข1 สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน3 7 8ใช้เลข7จัดชุดวัดใจ2ตัวบน เด่นล่าง3 4 5ใช้เลข3นะครับจัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดนะครับที่ผ่านมา ก็เป็น2ตัวล่างนะครับที่เข้ามานะครับเสียดายนะครับมาแค่ชุดรองนะครับ เด่นล่างไม่เข้า มาดูครับจากสูตรนี้ได้เลขอะไรกันบ้างในงวดนี้ เด่นรวมบนล่าง2 3 4 7 8 9นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัว ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ต่อไป2ตัวล่างนะครับ กันนะครับสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ เด่น3ตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามา3งวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง 46783นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเวลาพัฒนานะครับวันที่19มิถุนายน สูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกัน2คลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีทุกวันนะครับ3ฮานอยนะครับพิเศษ ปกติแล้วก็ VIP สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ